ไปนะคะหยิบขึ้นมาสองคู่
สวัสดีค่ะ วันนี้ชวนคุณมาช็อปค่ะกับโครงการช็อปดีมีคืนที่สำหรับใครก็ตามนะคะ ที่ซื้อสินค้าแล้วเรียกใบกำกับภาษี เพื่อนำไปลดหย่อนภาษีในปีภาษี 2563 แล้วก็เสียภาษีในปีหน้า วันนี้มาที่ห้างกาฬสินธุ์พลาซ่าไปช็อปดีมีคืนกันค่ะ
ต่อคู่นะคะก็ 87 บาท 88 บาทนะคะต่อคู่นะคะถ้าลูกค้าเข้ามาช็อปนอกรอบนะคะซื้อมา
ค่ะไหมคะ
กอง
นะคะถือโอกาสนี้มาที่ห้างกาฬสินธุ์พลาซ่าแต่ขออนุญาตถอดหน้ากากก่อนแล้วกันนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องโครงการดีๆโครงการหนึ่งของรัฐบาลกับเรื่องของช็อปดีมีคืนค่ะห้างกาฬสินธุ์พลาซ่าเป็นอีกสถานประกอบการหนึ่งนะคะที่สามารถที่จะขอใบกำกับภาษี เพื่อนำไปลดหย่อนภาษีกับโครงการช็อปดีมีคืนได้ วันนี้มานัดท่านสรรพากรพื้นที่กาฬสินธุ์ค่ะคุณเทวีสิงห์พรหมมาหรือว่าพี่เวมาที่กาฬสินธุ์พลาซ่าสวัสดีค่ะพี่เวค่ะ
สวัสดีค่ะท่านประชาสัมพันธ์น้องกุ๊กไก่
ค่ะวันนี้มีโอกาสมาที่กาฬสินธุ์พลาซ่าก็เลยอยากจะมาขอความรู้เรื่องของช็อปดีมีคืนทราบว่าสรรพากรพื้นที่เนี่ยเราดูแลเรื่องนี้อยู่ช็อปดีมีคืนเนี่ยมันมีความสำคัญยังไงแล้วก็เกี่ยวอะไรกับห้างที่เป็นห้างใหญ่ๆแบบนี้บ้างคะ
ซึ่งโครงการนี้ก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่ 23 ตุลาคมถึงสิ้นปีนี้นะคะก็คือ 31 ธันวาคม สินค้าที่ซื้อนะคะก็จะเป็นสินค้าที่ทั่วไปถ้าอยู่ในกาฬสินธุ์พลาซ่าเนี่ยสามารถที่จะมองได้เลยว่าสามารถมาชิมแล้วก็ช็อปแล้วก็สามารถที่จะรวบรวมบิลนะคะบิลเนี่ยหมายถึงว่าเป็นใบกำกับภาษีแบบเต็มรูปนะคะสามารถที่จะรวบรวมแล้วก็ในวงเงินที่ไม่เกิน 30,000 บาท สามารถที่จะไปลดหย่อนภาษีเมื่อสิ้นปีได้นะคะสินค้าทั่วไปนะคะเช่น ผักสด ไข่หรือว่ากุ้งหอยปูปลาอันนี้เป็นสินค้าที่ยกเว้นภาษีมูลค่าเพิ่มถามว่าถ้าประชาชนทั่วไปซื้อไปแล้วสามารถที่จะลดหย่อนภาษีได้ไหมไม่ได้นะคะแต่ถ้าเป็นสินค้าโอท็อปถึงจะซื้อจากผู้ประกอบการที่จดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มหรือไม่เป็นผู้ประกอบการที่ไม่จดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มสินค้าโอท็อปสามารถที่จะนำมาหักลดหย่อนภาษีได้นะคะก็อยากจะขอเชิญชวนนะคะประชาชนลูกค้าทั่วไปนะคะของกาฬสินธุ์พลาซ่าหรือผู้ประกอบการร้านค้าทั่วไปก็แล้วแต่นะคะในการซื้อสินค้านะคะเพื่อมาหักลดหย่อนภาษีก็ ขอใบกำกับภาษีแบบเต็มรูปทุกครั้งในกรณีที่เราซื้อสินค้าที่มีภาษีมูลค่าเพิ่มนะคะแล้วซื้อสินค้าเนี่ยต้องซื้อจากผู้ประกอบการที่จดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มที่ให้ถูกต้องตามกฎหมายของสรรพากรด้วยนะคะแต่สำหรับสินค้าที่ไม่เสียภาษีมูลค่าเพิ่มเช่นนะคะที่เราบอกว่า1ก็คือสินค้าโอท็อป2หนังสือที่เราซื้อให้แก่ลูกหลานนะคะที่ไปเรียนหนังสือเนี่ยไอ้ตัวนี้เราขอใบเสร็จรับเงินเพื่อประกอบในการยื่นหักลดหย่อนเมื่อสิ้นปีนะคะสำหรับการหักลดหย่อนเมื่อสิ้นปีสินค้าที่เราซื้อทั้งหมดเนี่ย 30,000 บาทนะคะเราจะไปหักลดหย่อนในปีภาษี 2563 ซึ่งเราจะยื่นในปีภาษีซึ่งเราจะยื่นในปี 2564 ค่ะ
ได้ความรู้เรื่องของช้อปดีมีคืนกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปช็อปกันต่อ เราจะไปที่ร้านไอศครีมค่ะ เฮียเขารออยู่กินไอศครีมก็สามารถที่จะขอใบกำกับภาษี ร่วมกับโครงการช้อปดีมีคืนได้ไปกันเลยค่ะ อยากถามเฮียธีรทรค่ะว่าอยากจะบอกอะไรลูกค้าบ้างไหมคะว่าเวลามาช็อปมาจับจ่ายซื้อสินค้าแล้วเนี่ยต้องเน้นย้ำอะไรกับลูกค้าหรือว่าผู้ประกอบการเป็นพิเศษไหมคะ
ปกติทางห้างก็ออกใบกำกับภาษีอย่างย่ออยู่แล้ว คือเมื่อซื้อสินค้าก็ได้ใบเสร็จหรือใบกำกับภาษีโดยย่อ แต่ถ้าเราต้องการเข้าโครงการต่างๆ หรือใช้ใบ เสร็จหรือใบกำกับนี้ไปใช้ประโยชน์อย่างอื่น ก็สามารถขออย่างเต็มรูปแบบได้ ทาง ร้านค้าเราก็มีการกระตุ้นเศรษฐกิจโดยวิธีทางรัฐบาลช่วยเหลือช้อปดีมีคืน มันเป็นการกระตุ้นรายได้คนขนาดกลาง และก็ประชาชนทั่วไปที่จะต้องการจับจ่ายใช้สอยของที่มีราคามากขึ้น โดยการไปหักภาษีลดหย่อนภาษี ผมคิดว่าเป็นโครงการที่ดีโครงการหนึ่งที่ช่วยหลายๆระดับ ของ
รัฐบาลได้ออกโครงการต่างๆ มามากมายเลยนะคะ เพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจช้อปดีมีคืนก็เป็นอีกหนึ่งโครงการหนึ่งค่ะ ที่สำหรับผู้ที่ต้องการใบกำกับภาษีไปลดหย่อนภาษี เมื่อเวลาคุณซื้อสินค้า อย่าลืมเรียกใบกำกับภาษีกับผู้ประกอบการด้วยนะคะ ดวงใจหงจันทร์ถ่ายภาพชนกพรโพธิสารสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดกาฬสินธุ์รายงานจากห้างกาฬสินธุ์พลาซ่าจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ